มันสนุกมันสนุกตรงที่เราได้ลองทำอะไรหลากหลายอย่างครับแบบว่ายังไม่มีโอกาสได้เผยร่างทอง
แล้วแค่
<laughs> เขาเรียกเป็นทองแดงเหรอ อืม
โอเคสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับณฐสิชณ์ครับ
ยังไงวันนี้มาคนเดียวเหงาไหมเนี่ย
หุย ไม่ได้มาคนเดียวครับแค่เดินออกมาคนเดียวเฉยแต่ว่า
เออ
พี่แม็กอยู่ข้างใน
อ่า
เรา มาคนเดียวไม่ได้เราขี้เหงา
<laughs> อ่าแล้วก็ยินดีกับรางวัลด้วยนะคะ
ครับ โอ้ยขอบคุณครับก็วันนี้เมื่อกี้ประกาศรางวัลไปแล้วได้รับรางวัลตัวละครยอดนิยมครับผมก็เป็นอยู่ในหมวดสาขาเกี่ยวกับนิยายครับผมก็เป็นตัวละครครามจาก
เออ
Two Worlds ครับ
เป็นไงความรู้สึกเป็นไงคะ
คุยก็ดีใจแล้วก็ตื่นเต้นทุกๆครั้งที่ได้รางวัลเลยครับรอบนี้ก็ดีใจมากๆครับผม
อย่างน้องอาคิดว่าครามอ่ะเขามีอะไรแบบว่าที่ทำให้เรารู้สึกว่าเออเนี่ยเขาควรสมควรที่แบบรับรางวัลนี้อะไรอย่างเงี้ย
<laughs> อืม อืม
สิ่งที่เรารู้สึกว่า
ผมว่า น่าจะเป็นเรื่องราวในชีวิตเขาเลยแล้วก็ความลำบากความอดทนความสู้ชีวิตของเขาเนี่ยครับแบบ ต่อสู้เพื่อความรักของเขาแบบ
อ่า
ใช่ผมว่าพลัง ความอดทนที่จะสู้เพื่อความรักของเขาคือสูงมากๆครับ
เออไม่ใช่เพราะเราเป็นคนถ่ายทอดออกมาเขาด้วยหรือเปล่ามันเลยทำให้ดีขึ้นไปอีกอะไรอย่างงี้
อืม อุ้ย อุ้ย อันนี้ผมว่าก็มีส่วนนิดนึงครับแต่ว่าเราก็ไม่อยากพูด
เออ
<laughs> ไม่ก็
เออ
มีอาจจะมีส่วนนิดนึงในเรื่องของการที่นัดมีโอกาสได้เข้ามาเติมเต็มตัวละครครามอะไรเงี้ยได้ทำให้แบบเขามีชีวิตออกมามาพูดคุยมาเล่นกับทุกคนได้เงี้ยครับก็ดีใจมากๆที่ได้มาเป็นตัว <laughs> มาเป็นตัวละครนี้นะครับผม
เออถ้าย้อนกลับไปสำหรับน้องนัทอะตอนที่ถ่ายทำตัวละครเนี่ยมันเป็นความรู้สึกแบบไหนตอนที่ทำงานในฐานะแบบเป็นกันครามอะไรเงี้ย
อืม อืม อืมคือถ้าพูดถึงตัวเรื่องเนื้อเรื่องคือมันค่อนข้างเครียดมากแบบ
อืม
โหเศร้าบ่อยมากเนี่ยครับแต่ว่า ตัดมาเป็นภาพในกอง <laughs> คือเฮฮา
เออ
บรรยากาศคือคึกคืนครับซึ่งนัดอยู่ในกองนะก็นัดเลยครับที่แบบว่าขี้เล่นหรือแบบ
อ่า
ร่าเริงอะไรอย่างงี้ปกติครับผมเพราะว่ากองนี้ก็จะค่อนข้างวุ่นวายครับ
อ่าตอนทำงานก็สนุกเนาะถึงหน้าจอจะเครียดก็ตาม
สนุกสนุกใช่หน้าจอเครียดแต่ว่าข้างหลังคือเฮฮากันแบบสนุกมากครับ
เอออย่างการได้รับรางวัลอ่ะมันเขาเรียกว่าสร้างเสริมพลังใจในการทำงานต่อไปของน้องนัทยังไงบ้าง
โอ้ย เอาจริงก็ สำหรับผมก็ ผมว่ามันเป็นเหมือน คือมันเป็นความภูมิใจด้วยครับแล้วก็รางวัลมันเหมือนเป็นผมว่าเป็นหนึ่งอย่างในการันตีถึงแบบความพยายามของเราในการทำงานในการทำผลงานออกมาเงี้ยครับซึ่ง พอเราทำผลงานออกมาสู่สายตาทุกคนใช่ไหมครับแล้วผลงานเนี้ยถูกเสนอเข้าชิงรางวัลจนได้รางวัลเนี้ยผมรู้สึกว่า มันก็ต้องเป็นอะไรที่แบบ คือเราก็รู้สึกดีอยู่แล้ว แล้วก็เราก็รู้สึกว่าเราได้รับความรักจากทุกๆคนที่โหวตให้เราด้วยไงครับก็ผมค่อนข้างก็
เออ
happy กับการได้รางวัลครับผม แต่ก็รู้ว่ามันมีเรื่องโหวตเรื่องอะไรที่แบบ
เนาะ
มันจะต้องมีการเสียเงินหรือเปล่าอะไรเงี้ยใช่ แต่เหมือน
ความทุ่มเท
ใช่ครับ แต่ถ้าสำหรับนักแสดงรางวัลก็เหมือนเป็นการการันตีในผลงานของเรา ในความสามารถอะไรเงี้ยครับ
เนาะอ่ะแล้วอย่างนี้ปี2025
อืม ครับ
จะมีอะไรแบบว่าน่าสนใจที่ทำให้แบบว่าแฟนๆได้ติดตามอีกไหมลูก
อืม โหก็
เทรนอยู่นะคะแท็กใช่ไหมเรื่องใหม่
แฮ อ๋อครูพิซาน้องเหนือ <laughs> มีติดเทรนด์แบบว่างแบบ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 บางทีก็ชอบเข้ามาเล่นในเทรนเอกครับ
เออ
ก็รอติดตามได้เลยครับผมเพราะว่าเขาจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งในปี2025นี้ครับผม
กลับมายังไงฮะ
Work กลับมาแบบว่าไฟลุก <laughs> แบบว่าโตขึ้นโตขึ้นนิดนึงครับแบบว่าความสัมพันธ์ก็ก้าวหน้าขึ้นมาแล้วอะไรเงี้ยอยากให้ทุกคนมารอดูว่าจะก้าวหน้ายังไงแล้วก็จะสนุกแค่ไหนเพราะว่าอ่านบทแล้วสนุกมากครับ
ไฟลุก อืมอุ้ยปกติแฟนๆจะเจอแบบว่าพี่แม็กน้องนัทในเวอร์ชันที่แบบว่าไม่ได้ไฟลุกมากอ่ะแต่มันจะเป็นแบบว่า
อืม ใช
อุ่นๆเอออุ่นๆเนาะ
่ใช่สองเรื่องที่ผ่านมานี้ก็ดราม่าแบบร้องไห้น้ำตาไหลเลย
เออ เออ เออเออ feel นั้นครั้งนี้ยังไงมันต้องไฟลุกเท่านั้นเหรอลูก
อืม โห ก็ถ้าเป็นถ้าขึ้นชื่อว่าเหนือก็ต้องทุกที่ที่เขาเดินก็จะเป็นแบบ ไฟลุกหมดครับผมคือเท้าเขาติดไฟแบบว่า
เออ เอาติดไฟเลย
<laughs> อะไรแบบนั้นเลยครับเขาเป็นคนร้อนแรงใช่
เออ อ่า อ่ะเราติดตามความร้อนแรง
อืม <laughs> ครับ
แล้วอย่างเราที่เห็นเทรนด์แล้วเขาเรียกแท็กติด
อ่ะแล้ว
อืม
เทรนด์แบบเรื่อยๆเนี่ยเป็นไงสำหรับตัวเราโอ้ยแฟนๆเขาตั้งตารอ
อ๋อ คือ ผมก็จะมีเห็นคือ อาจจะผมไม่รู้คือมันจะมีติดเทรนอะไรเงี้ยมันจะเห็นแต่ว่า คือแล้วนั้นไม่มั่นใจว่านัทเห็นทุกครั้งไหมนะครับแต่ว่าทุกๆครั้งที่เห็นอะไรเงี้ยดีใจดีใจอยู่แล้วที่แบบ มีคนพูดถึงมีคนกำลังตื่นเต้นกับผลงานที่เรากำลังจะทำอะไรเงี้ยครับซึ่งอันนี้ก็เป็นกำลังใจสำคัญของผมเหมือนกันนะครับเวลาที่แบบเห็นทุกคนพูดถึงกันแบบขำขันกันแบบในแท็กอะไรเงี้ยใช่เป็นกำลังใจ
อืม มีอะไรน่าสนใจไหมในการที่เราไปส่องแท็กเนี่ยมีอะไรน่าสนใจบ้าง
อืม โอ้ยก็ถ้าในแท็กไปดูมีคอนเทนต์ยายถ่ายไปเยอะๆเลยครับยาย
เออ เหรอ
เวลายายเขาถ่ายคอนเทนต์พี่ชีวินนะครับเขาก็จะ
อ่าอ๋อเขาเรียกพี่ชินว่ายาย
อ่ะใช่ครับพี่ชีวินเขาเป็นยายผม <laughs> แต่เขาจะปล่อยลงใน
เออ
TikTok อะไรเงี้ยแล้วเขาก็มาลงในแท็กด้วย
อ่า อ่า
ทุกคนเข้าไปดูได้ความวุ่นวายนี้ครับ
เออเพราะฉะนั้นคือทุกคนต้องเกาะติดพี่ชีวินให้ดี
อืม ก็ติดพี่ชีวินแล้วก็แฮชแท็กครูพิสารน้องเหนือ
เออก็จะได้เห็นอะไรเยอะแยะมากมาย
โอ้ยก็ติดแม็กนัทด้วยเผื่อมีอะไรเซอร์ไพรส์กว่าเดิม
เออ
เออหรือเปล่า
เออ
นะครับ
เออ
ได้
อ่ะอีกหนึ่งเรื่องปีใหม่เป็นสกู๊ปลับปีใหม่อะไรใหม่ๆที่อยากให้เกิดขึ้นบ้างคะ
อืม อืม
สำหรับน้องนัท
ครับผมอะไรใหม่
เออปีใหม่อะไรใหม่ดี
ๆผมว่า แล้วถ้าปีแล้วมันดีอยู่แล้วครับ
ก็ให้มันดีขึ้นไง
เราเล่นอะไร <laughs> มันก็ถ้าอะไรใหม่ๆก็คง
เออ
เป็นแบบโอกาสใหม่ๆแล้วกันครับเป็นแบบโอกาสในงานใหม่ๆให้เราได้ลองทำหลากหลายเงี้ยอาจจะเป็นแบบซีรีส์ที่เป็นพล็อตที่เป็นแบบ มีความท้าทายในตัวละครแบบน่าสนใจเงี้ยครับหรือว่าเป็นบทภาพยนตร์ซึ่งผมไม่เคยได้เล่นหนังด้วยถ้ามีเข้ามาเงี้ยผมก็เชื่อว่าผมเต็มที่กับบทบาทนักแสดงมากๆครับ
เอออุ้ยงานภาพยนตร์
ถ้าลองเลือกผมดูผมว่าผมการันตีเรื่องความตั้งใจทำงานได้
เออ
<laughs> นะครับ
เอาขึ้นเลยนะผู้จัดติดต่อมาได้นะคะภาพยนตร์เรื่องใหม่
ใช่ครับ
เออ
งานแสดงได้หมดเลยครับ
อืมแต่พูดถึงเรื่องภาพยนตร์น้องนัทก็สนใจอยู่แล้วด้วยใช่ไหม
เรื่องเพลงใช่ไหมครับ
ภาพยนตร์ภาพยนตร์
อ๋อภาพยนตร์สนใจครับเพราะว่าคือนัดเองก็ตั้งแต่เด็กๆคุณพ่อคุณแม่ก็จะพาไปโรงหนังแล้วก็มีโอกาสได้ดูภาพยนตร์มากมายครับผมทั้งภาพยนตร์สากลด้วยแล้วก็รวมถึงภาพยนตร์ไทยที่แบบ
อืม
คือผมก็ชอบภาพยนตร์ไทยหลายเรื่องมากๆอะไรเงี้ยครับถ้ามีโอกาสได้เข้าไปแสดงดูก็น่าจะดีครับน่าจะสนุก
อ่าอ่า มีแนวไหนที่อยากเล่นไหมคะ
อืม โหยก็ จริงๆนี่ยังใหม่กับภาพยนตร์มากๆครับ
อืม
รับได้หมดเลยครับผมแต่ถ้าอยากเอาเป็น หรือ comedy หรือโรแมนติกอะไรเงี้ยดราม่านัดอยากลองหมดเลยอะ
เราหมดเลยเอาทุกบทเลย
ใช่ ผมพร้อมเป็นทุกอย่างครับ
เออ
ที่เป็นตัวละครนะครับ อืม
<laughs>
อืม
เออเออเออ
การเป็นนักแสดงได้สวมบทบาทหลายๆอย่างสำหรับนัทมันสนุกไหม
มันสนุกมันสนุกตรงที่เราได้ลองทำอะไรหลากหลายอย่างครับแบบว่าอย่างตัวละครครามเขาจะเป็น นักวาดรูปใช่ไหมส่วนคนเดียวเขาจะเป็นอย่างอื่นอะไรเงี้ยซึ่งแบบแต่ละตัวละครเราก็จะมีเขาเรียกมี area ที่เราจะต้องเข้าไปศึกษาแล้วก็ลองทำเพื่อที่จะให้เกิดความเคยชินความเป็นสิ่งนั้นจริงๆอะครับอืม
มันก็มีทุกเรื่องมีหลายอย่างให้เราเรียนรู้ในทุกตัวละครอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ ใช่ครับ
อืมอืมแล้วก็
อม
New Year New Me
อ๋อ
ยังไงคะ New Year New Me อยากเป็น
นี่
New Me ยังไงบ้าง New Year New
อยากเป็น นิวมียังไงเหรอครับ
เออ New Version เออ ร่างทองนะลูก
ถ้าบอกว่าเป็น new me ที่สูงขึ้น10เซน <laughs> หรือ20เซน น่าจะเป็น new me ที่ new ดีมากครับผม
เออ โหแบบแม่เขาจะตกใจเอานะ
อืม อุ้ยเอาใช่ใช่
เราแม่เขาโอบ
เออ
แบบแต่ก่อนแม่แม่โอ้แม่แม่อาจจะกลัวแบบหุ้ย
ไม่ได้นะ
เออ
ลูกฉันทำไมแบบตัวยักษ์ขึ้นมาอะไรอย่างงี้ใช่
โตแล้ว เออ เออ
<laughs> แต่ลองแม่แม่ลองดูก่อนก็ได้
พี่ก็นัดไปเวแบบร่างทอง
เออ อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อร่างทองครับ
ร่างทองซิกแพคอะไรอย่าง
ใช่ร่างทอง
อ๋อ
นี้
ก็เอาจริงๆเราก็ดูแลตัวเองอยู่แล้วแบบชอบออกกำลังกายอยู่แล้วครับผมแต่ก็ยังไม่มีโอกาสได้เผยร่างทอง
อ่ะ เฮ้ยแสดงว่ามีอยู่แล้ว
<laughs> นะครับ ครับ
อยากไหมอยากไหมมี
แสดงว่ามีอยู่แล้วแค่
เขาเรียกเป็นทองแดงอะไรนะครับกำลังก่อเราก็
เออ
เรียกมีบ้างแล้วกันนะครับมีครับผมอืม
มีวันที่แฟนจะได้เห็นไหมร่างทอง
อืม
ของเราตอนเนี้ย
โหยผมว่าต้องรอแม่แม่ แบบต้องแม่แม่บอกแม่แม่จะชอบบอกว่าแบบอย่าเพิ่งโตอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็เดี๋ยวรอดูก่อนว่าแม่แม่จะแบบว่ามองว่า
อ่า
<laughs> เหมือนว่าเราจะโตเราดูโตขึ้นเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยครับค่อย
อ่า
มาจะมันยังไม่ถึงเวลาที่เหมาะสมใช่
อ่ารอดูใจแม่แม่ก่อนว่าแม่แม่จะรับ
ใช่
จะสามารถ
ใช่ใช่
แบบถ้าวันหนึ่งเปิดมาแบบแม่แม่จะแบบว่าไม่ช็อกอะไรอย่างนี้ไหม
ประมาณนั้นกลัวแบบ
ประมาณนั้น
เปิดตอนนี้แล้วเดี๋ยวแม่แม่แบบโหใช่เดี๋ยว
เออ
ค่อยๆเปิดให้แม่ทำใจไง
ใช่ครับ
ค่อยๆเปิด
ค่อยๆเปิดเฮ้ยเฮ้ย
เออ
น่าสนใจ
เออ คือตอนนี้ก็ปล่อยให้พี่แม็กเป็นร่างทองไปก่อนเนี่ยเหรอ
อืม อ๋อเขาก็ ร่างทองใช่
อืม
ต้องถามแม่แม่ว่าแม่แม่อยากเห็นร่างทองหนูไหม
เออ
ถามกันตรงนี้
ถามเลย
เปิดโหวตเลย
ถามเองเขินเองเลย
เปิดโหวตเลย
อ่ะถามอ่ะให้ถามเลยว่าอยากเห็นไหมอ่ะ
มาค่ะแม่อยู่ตรงนี้แล้ว
เอา ไหนแม่แม่ครับอยากเห็นแบบร่างทองหนูไหมครับ
ถ้าแม่ตอบอย่างนี้คือเดี๋ยวน้องนัทจัดให้
หุย
ไหม
ไหนตอบมาให้ถึงนี้ด้วยนะ <laughs> ตอบมาดังๆเลยนะ ได้ครับ
เออต้องตอบดังๆนะจะไม่ดังไม่ได้เนาะ
ได้ไอ้ดังเข้ามาในใจน้องนั้นเลย
เอออ่ะแต่ถ้าพูดถึงอ่ะนอกจากแบบว่าอันล่างหรือแบบอะไรเงี้ยมันอยากเห็นตัวเองแบบเติบโตไปยังไงอ่ะในปีหน้าอะไรเงี้ยหรืออยากเริ่มต้นปีหน้าด้วย energy แบบไหนสำหรับน้องนัทอ่ะ
อืม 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 โหก็ผมอยากเริ่มด้วย energy ที่สดใสครับเป็นบวกแบบว่าเหมือนแบบว่าเป็นปีที่แบบ เป็นการเริ่มต้นใหม่ด้วยแล้วกันครับแบบว่าบางทีเราแบบว่าก่อนผ่านหมดปีมันจะมีเรื่องที่แบบเครียดหรือดาวอะไรเงี้ย
อ่า
เราก็เลือกที่จะทิ้งมันไว้ในปีเก่าแล้วมาแบบ refresh ในปีใหม่แบบ energy บวกสดใสหรือแบบผมว่า enjoy กับสิ่งที่ทำในแต่ละวันน่าจะพอแล้วครับใช่แบบมีความสุขกับการทำงานได้เจอทุกคนอะไรเงี้ยครับ
อืม ค่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ